ประสบการณ์นะคะ จริงๆ พี่ต้องเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงนะเว้ย ผู้หญิงเป็นประเภทที่ขี้กลัว แล้วก็ต้องการคนปกป้อง ถึงเขาจะไม่เจอคนที่เขาปกป้องเขาได้เนี่ย เขาก็จะปกป้องตัวเอง สมัยนี้ผู้หญิงเก่ง พี่ต้องยอมรับในความที่เขาเก่งและแกร่งขึ้น ผู้หญิงบางคนอ่ะ เขาไม่มีใครเลยนะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวซะด้วยซ้ำ แต่เขาแบบผ่านมาทุกอย่างอ่ะ เข้าใจปะ แล้วมันก็ไม่แปลกหรอกที่คุณจะจีบผู้หญิงเก่งๆยาก เพราะว่าเขากลัว เขาประสบการณ์มันสอนเขามา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเข้มแข็ง เขาจะจนไม่ได้ ผู้หญิงจะจนไม่ได้ ฝนคนหนึ่งนะ ฝนก็จนไม่ได้นะ ให้ฝนเลือกให้แบบมีแฟนเลี้ยงดีๆ กับมีเงินของตัวเอง ฝนเลือกมีเงินของตัวเองนะเว้ย ถ้าฝนมีเงินของตัวเองปุ๊บ ถ้าฝนจะเจอแฟนรวยหรือไม่รวยเนี่ย มันก็เป็นวาสนาของใครของมัน แต่อย่างน้อยเนี่ย ฝนมีจุดยืนเว้ย ยิงปืนเก่งด้วย ขอบพระคุณค่ะ มันคือมีจุดยืนของตัวเองอะ เออ วันใดวันหนึ่งเขาไม่ดูแลเราหรือเขาเจ้าชู้ เราก็มีสิทธิ์เลิกได้อะไรเงี้ย เออ สมัยนี้การแต่งงานก็ไม่ได้การันตี ฝนก็เห็นดาราหลายคู่แล้วแบบดังๆกันทั้งนั้นเลย ที่แบบรักๆเลิกๆ แล้วก็ฟ้องหย่ากันแม่งแบบวุ่นวายมาก แล้วมันก็จะกลายเป็นขายกันเอง เอ้ย เธออย่างนั้น เธออย่างนี้กับเธอ เพราะเธออย่างนั้น เพราะฉันอย่างนี้อะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นเรื่องจากวงใน มันก็จะกลายเป็นเรื่องสาธารณะขายกัน เออ เพราะว่ามันหมดรักกันแล้ว การแต่งงานเป็นอะไรที่แบบไม่ได้การันตีอะไรเลยนะคะ